คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ เจ็บไม้เท้าค่ะ ใบที่2ค่ะ เด็กถือดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ 2ไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ การงานของคุณเป็นการงานที่ต้องแข่งขันนะคะ เป็นการงานที่ต้องแย่งชิงแข่งขันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกับเวลาแข่งขันกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าการประมูลที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่การแข่งขันนั้นนะคะ คุณจะสามารถจะประสบความสำเร็จหรือว่าชนะต่อคนอื่นได้นะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณอาจจะมีคนแอบนินทาว่าร้ายนะคะ เอาคุณไปพูดในทางที่เสียหายหรือเสื่อมเสียนะคะ โดยเฉพาะเอาคุณไปพูดในทางที่เสียหายในเรื่องของการงานนะคะ ด้วยความอิจฉาของตัวเขานะคะ ที่มีต่อ การงานของคุณนะคะ คุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการงานมากเกินไปนะคะทำให้เขาอาจจะอิจฉาได้นะคะ เขาอาจจะไปพูดในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเกิดว่าคุณได้ยินนะคะ ก็ ปล่อยเลยไปนะคะ อย่าได้เอาตัวไปยุ่งกับปัญหานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมาถ้ามันไม่จริงก็จะเข้าสู่ตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะ ในเรื่อง ของ ผู้ร่วมงานนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะจะมี คู่หูนะคะ คอยช่วยในการทำงานนะคะทำให้งานของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วย